คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะแพมยังคงอยู่กับอาจารย์นะคะ เพราะว่าจาก EP ที่แล้วเนี่ยไปในเรื่องของฉายรังสีนะคะ แต่ว่าในตอนนี้ที่บูธของอาจารย์นะคะ ยังมีในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์สตรอเบอรี่ด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปพูดคุยกับอาจารย์กันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บูธของอาจารย์เนี่ยไม่ธรรมดาเลย มีผลงานวิจัยเยอะมาก การพัฒนาสายพันธุ์สตรอเบอรี่อะค่ะ ที่อาจารย์ทำอยู่มีความพิเศษอะไรยังไงบ้างคะ
พันธุ์นี้นะครับมันมีความแตกต่างจากพันธุ์อื่นๆเพราะว่าเราทำงานวิจัยในการปรับปรุงพันธุ์สตรอเบอรี่เนี่ยครั้งแรกของประเทศไทย
ค่ะ
คือได้ทำการผสมเองนะครับแล้วก็คัดเลือกพันธุ์เองในประเทศไทยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้ทำแบบนั้น
อืม อา
แต่คราวนี้เราเป็นการปรับปรุงพันธุ์ก็คือใช้สตรอเบอรี่ทั้งหมด5สายพันธุ์
โอ้โฮ 5สายพันธุ์
นะครับในการที่จะใช้ในเป็นคู่ผสม
ค่ะ
ทั้งเป็นพันธุ์พ่อและพันธุ์แม่สลับกัน
ค่ะ
ทั้งหมด25คู่ผสม
อืม
นะครับเราก็มาผสมกันแล้วคัดเลือกลักษณะที่ดีลักษณะที่ปรากฏเนี่ยนะครับทั้งเรื่องคุณภาพอะไรต่างๆจะได้พันธุ์ใหม่ออกมาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ขอพระราชทานนามกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10 นะครับท่านก็ได้พระราชทานนามออกมาเป็นพันธุ์พระราชทาน89ครับผม
ค่ะ
เราทำงานวิจัยตั้งแต่ปี 2557 นะครับแล้วก็มาถึงปี
ค่ะ
2563 นะครับพัฒนาเสร็จแล้วเจอปัญหาเรื่องโควิดพอดีนะครับแล้วก็หยุดไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาทำต่อสุดท้ายเราได้พันธุ์ที่มีปริมาณแอนโทไซยานินสูงที่สุดนะครับตัวนี้ก็คือคุณสมบัติในเรื่องของการยับยั้งนะครับหรือป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง
อา โอ้โฮดีมากๆเลยค่ะอาจารย์
นะครับ ครับ
ผู้หญิงอย่างเราทานก็ยิ่งสวยด้วยแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาจารย์ขาแล้วอย่างงี้รสชาติเขาเป็นยังไงคะ
รสชาติก็หวานนะครับเปรี้ยวนิดๆนะครับแล้วก็มีความกรอบนะครับก็คือว่ามันจะไม่นิ่มเหมือนพันธุ์80
อืม อา
มันจะมีความแข็งของผลสตรอเบอรี่อยู่ได้นานขึ้น
กรอบแล้วก็มีรสชาติที่หวานอมเปรี้ยวนิดๆโอ้โฮ
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ต้องไปจิ้มเกลือฮะ
ไม่ต้องจิ้มเกลือแล้วกินแบบสดๆเพียวๆได้เลย
<laughs> ใช่ครับโครงการหลวงเองเนี่ยได้จัดจำหน่ายนะครับสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน89ในเกรดของพรีเมียมเท่านั้น
โอ้โฮ
จะไม่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปจะซื้อได้เฉพาะร้านของมูลนิธิโครงการหลวงเท่านั้นนะครับแล้วก็ราคาจำหน่ายกิโลกรัมละ600
ค่ะ
บาท
โอ้โฮอาจารย์ราคาดีมาก
เพราะเป็นพรีเมียมฮะเป็นพรีเมียม
เกษตรกรนะคะก็คือจะมีโอกาสมากขึ้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ เพราะว่ารายได้นี่ประมาณ 57,000 บาทต่อไร่
โอ้โฮอันนี้เป็นการช่วยเกษตรกรที่ปลูกอยู่ในพื้นที่สูงเลยใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับ ใช่ครับถูกต้องครับผม
ดูสิอะเทียบกับหน้านะคะ
ครับ
โอ้โฮ กิน2ลูกคืออิ่มทุกคน
<laughs>
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงเป็นพรีเมียมแล้วก็ขายได้ราคาดีขนาดนี้
ฮะ ครับ ใช่ครับครับใช่ครับ
นี่คือยังแดงไม่สุดด้วยซ้ำนะคะอาจารย์โอ้โฮ
ใช่ครับครับมันจะแดงออกดำฮะของสตรอเบอรี่พันธุ์89ครับ
ช่วงมกราค่ะต้องติดตาม
มกราครับได้ครับ
จะแดงแบบฉ่ำๆลูกโตๆเลยค่ะ
ไปเดือนมกราไปเก็บที่แปลงเลยก็ได้
ได้ค่ะอาจารย์ยินดีค่ะแต่ว่าถ้าหมดแปลงอาจารย์ไม่ต้องสงสัยหนูเก็บไปกินไป
<laughs> ยินดี ได้ครับยินดีครับ
<laughs> เห็นว่าอาจารย์เนี่ยเอาผลงานวิจัยมาเยอะเลยแล้วก็ไม่ได้มีแค่บูธนี้
ใช่ครับเดี๋ยวนี้มันมีทุเรียนกับมีมะม่วงอีกฮะ
โอ้ยถ้าเกิดว่าอยากจะรู้นะคะว่าบูธตรงนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวต้องให้อาจารย์พาไปสำรวจสักหน่อยแล้วค่ะ
ได้ครับยินดีครับผมครับ
ค่ะ ทุกคนตามมาเลยค่ะ มาที่บูธของอาจารย์นะคะเซอร์ไพรส์มากค่ะเพราะว่าเป็นงานวิจัยที่ขายได้นะคะแล้วก็ชื่อบูธค่ะผลไม้พารวยค่ะอาจารย์คะ
ครับ
รวยยังไงคะ
อ้าวถ้าเกิดเราขายผลไม้ได้ราคาสูงกว่าคนอื่น รวยไหม
เราก็ได้รายได้เยอะขึ้น
ใช่เราทำนอกฤดูได้
ว้าวอันนี้ดีเลย
ทำมะม่วงนอกฤดูใช่ไหมอย่างเมื่อกี้เห็นสตรอเบอรี่ไหมปกติมีที่ไหมไม่มีมีแต่ใบ
อาจารย์คะ เห็น ไม่มีค่ะแต่อาจารย์สามารถเสกได้มะม่วงก็เหมือนกัน
<laughs> ใช่ใช่ ครับ
ช่วงนี้อาจจะขาดตลาดแต่ถ้าเป็นที่บูธนี้มีจำหน่ายด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับตอนนี้เราจำหน่ายแค่ลูกละ50 บาทเองฮะ
โอ้ราคาดีมากเพราะปกตินอกฤดูก็จะสูงเลยใช่ไหมคะอาจารย์มะม่วงน้ำดอกไม้ตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าส่งออกก็เหมือนเดิมเราต้องฉายรังสี
สูงอยู่แล้วครับผมครับ ถูกต้อง มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปไหน
ค่ะ
จะไปสหรัฐอเมริกาต้องฉายรังสีแต่ถ้าเราจะไปญี่ปุ่นไปเกาหลีใต้เราอบไอน้ำซึ่งนี้ตลาดหลักของเราเนี่ยสำหรับพันธุ์มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองคือเกาหลีใต้
อืม ค่ะ
ขนาดว่าเกาหลีใต้เข้ามาตั้งโรงงานอบไอน้ำเอง
อา
แล้วก็ส่งกลับไปที่ประเทศเขาเอง
อืม
กว่า 80% ครับตอนนี้ตลาดหลักคือเกาหลีใต้
โอ้เกาหลีชอบมะม่วงไทยนะคะ
ใช่ครับก็อยากให้เกษตรกรปลูกเยอะๆครับเพราะว่ามีคนรับซื้อเรียกว่าไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีคนรับซื้อขอให้มีคุณภาพดีแบบนี้แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะแล้วถ้าเกิดว่ามะม่วงเราจะปลูกได้ทุกภาคเลยไหมคะเหมาะไหมคะอาจารย์
จริงๆเราปลูกได้ทุกภาคแต่ว่าใต้สุดของเราตอนนี้ที่เราทำงานวิจัยคือประจวบคีรีขันธ์ เพราะถ้าลงไปนั้นฝนมันหนักมากเราไม่สามารถที่จะป้องกันกำจัดโรคหลังการเก็บเกี่ยวได้
อืม ค่ะ อื
ก็คือโรคจุดดำคุณแพมเคยเห็นไหมโรคจุดดำ
ม ค่ะๆ
เวลาเราซื้อมะม่วงไปสักพักมันจุดดำขึ้นเสร็จแล้วเราก็โยนทิ้ง
อาหนูเคยเห็นค่ะๆ
นั่นแหละเขาเรียกว่าโรคแอนแทรคโนส
อ๋อ
ถ้าฝนตกชุกนะครับเชื้อราตัวนี้มันเจริญเติบโตได้ดี
อืม
ถ้าเราอยากให้ไม่มีเชื้อราตัวนี้เราก็ต้องพ่นยา
ค่ะ
เรียกว่าอะซอกซิสโตรบินพวกนี้ขายดีมาก
อา
นะครับพ่นทุกอาทิตย์อันนี้มันค่าใช้จ่ายก็สูง
ค่ะ ค่าใช้จ่ายก็จะสูงเกษตรกรก็อาจจะขายได้แล้วก็ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของยา
ครับผมครับ ถูกต้อง ใช่ครับ
อาจจะไม่เหมาะในพื้นที่ที่ฝนตก
ใช่ครับแต่เรามีนวัตกรรมนะฮะจากงานวิจัยเราก็คือเราปลูกในโรงพลาสติก
เยอะนะคะ ในยังไงนะคะในโรง
ปลูกมะม่วงภายใต้โรงพลาสติก
ก็คือทำอาคารครอบเลยเหรอคะอาจารย์
ถูกต้องถูกต้องครับเราสามารถทำมะม่วงได้นอกฤดูได้โดยที่ไม่ต้องฉีดพ่นยาเยอะ
อืม ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะปลูกมะม่วงและอยากได้ข้อมูลดีๆนะคะนี่เลยค่ะตัวจริงด้านมะม่วงเลย
ครับ ครับติดต่อมาได้ครับที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติครับผมครับ
ค่ะ
ทุเรียนที่เห็นแบบนี้ส่งออกอาทิตย์ละตันนะฮะ
อาทิตย์ละตัน
อาทิตย์ละตัน
ส่งไปไหนคะอาจารย์
ส่งไปสหรัฐอเมริกาฮะและนี่เป็นงานที่เรียกว่าใช้กล่องบรรจุภัณฑ์ที่ดูดกลิ่น ได้กลิ่นไหมฮะ
อุ๊ย
ได้น้อยมากจะบอกไม่ได้เลยไม่ได้ได้น้อยได้น้อยู
ไม่หน แทบจะไม่ได้กลิ่นเลยค่ะอาจารย์
ได้น้อยได้น้อยครับ เสร็จแล้วไอ้ตัวนี้กระดาษนี้เป็นกระดาษดูดซับน้ำข้างหลังมีสารยืดอายุมันเรียกว่า
อืม
1MCP
โอ้
เป็นสารที่เป็นฟู้ดเกรดนะ
ค่ะๆไม่ได้
ฮะสามารถใช้ได้กับอาหารได้ไม่อันตรายแล้วก็สามารถ
ไม่อันตรายกับ การบริโภค
ที่จะยืดอายุการเก็บรักษาทุเรียนได้แล้วอยู่ได้1เดือน
ค่ะ อย่างเงี้ย
ภายใต้อุณหภูมิ
อยู่ได้1 เดือน
5 องศาเซลเซียสอยู่ได้เดือนหนึ่ง
ก็คือแช่ตู้เย็น
โดยสภาพเหมือนเดิมครับผมใช่
อาจารย์แต่มัน Amazing มากเลย
ฮะ
กลิ่นคือน้อยมาก
ใช่ครับ
คือถ้าเกิดว่าไม่ได้เอาจมูกเข้าไปใกล้เราจะไม่ได้กลิ่นเลย
ใช่ครับไม่ได้กินเลยใช่ปกติถ้าทุเรียนสุกในป่านนี้ยืน
โอ้โฮเดินมาจากตรงนู้นนี่คือได้กลิ่นมาแล้ว
กินไปถึงเต็มห้องแล้ว กินเต็มห้องแล้วใช่ครับผมครับ
ค่ะอาจารย์อันนี้อาจารย์เป็นผู้คิดค้น
ใช่ครับเป็นงานวิจัยที่ทำร่วมกับภาคเอกชนใช่ครับผมทำร่วมกับภาคเอกชนครับผมครับ
เรื่องของแพคเกจจิ้ง ว้าว ราคาเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็ถ้าขายเมืองไทยขาย650ฮะ
อื้อหือทุเรียนในกล่องแบบนี้นะคะคุณภาพแบบนี้
อือฮึขาย 650
650
ใช่แต่ไปอเมริกาแพงกว่านั้นอีก
เท่าไหร่คะอาจารย์
ประมาณ 1,200 บาทถึง 1,500 บาท
โอ้โห อันนี้ไม่รวยไม่ได้แล้ว
กล่องเดียวนะบอกแล้วไงผลไม้พารวย
ผลไม้พารวย
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเกษตรกรทำอย่างถูกจุดถูกวิธีนะ
ใช่
โอกาสรวยเกิดขึ้นได้เสมอเลยค่ะ
ใช่ครับ ต้องทำยังไงให้มีคุณภาพดีสำคัญที่สุดครับ
ค่ะ อาจารย์คะ หนูเห็นใกล้ๆกันเลยค่ะนี่เป็นเหมือนขนมทานเล่น
ครับอันนี้แหละครับ gummy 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 ปกติมะม่วงมหาชนกเนี่ยไม่มีราคาส่งออกไม่ได้ใช่ไหมครับผู้ประกอบการก็เลยเอามาทำไอ้ตัวนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ค่ะ อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่ามันขายดีมาก
ส่งออกไปประเทศไหน
ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็มีเกาหลีใต้มีจีนมีญี่ปุ่น
โอ้โห
นะครับส่งออกเยอะมากนะเป็นคอนเทนเนอร์เลยครับ
อื้อหือ
ไม่ใช่เป็นแบบว่าชนิดกิโล2โลนะเป็นคอนเทนเนอร์
เป็นตู้คอนเทนเนอร์เลยนะคะฮอตมาก
ใช่ครับครับ
ตอนนี้อาจารย์พัฒนามีกี่ตัวคะ
มาตอนนี้ก็เรามีทำเสาวรสนะฮะมะขามหวานแล้วก็มีสตรอเบอรี่
ว้าว
แล้วเสร็จแล้วก็เราจะทำสับปะรดเร็วๆนี้ครับ
ตอนนี้มีจำหน่ายในไทยด้วย
มีครับมีจำหน่ายครับมีทั้งรับเป็น OEM ก็รับนะครับผลิตโดยแบรนด์ตัวเองเขาก็ทำนะครับแล้วก็ออกงานอีเวนต์อย่างนี้ก็ทำ
ใครสนใจ เห็นโอกาสทำเงินแล้วค่ะตอนนี้แพมอาจจะมีแบรนด์เป็นกัมมี่ของตัวเอง
ฮะ ยินดีครับ โอ้ยินดีฮะเป็นรูปน้องแพมอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย
อาจจะรวยตอนนี้เลยก็ได้นะคะ
ใช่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 
อายุการจัดเก็บของเขานานแค่ไหนคะ
โอ้นี่นานครับอันนี้อยู่นานครับประมาณ 3-5 เดือน
หนูว่าเดือนเดียวหนูหมดอะค่ะ
จริงๆอยู่ได้เป็นปี
อ๋อจริงๆ อาทิตย์เดียวหมดแน่นอนนะคะ
อาทิตย์เดียวฮะใช่ครับ
โอ้โห เจอขุมทรัพย์แล้วค่ะอาจารย์
เอาเชิญเลยค่ะ
อันนี้คือมะม่วง
ใช่มะม่วงครับผม
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้น่าจะเป็น passion fruit ครับผม
เสาวรสนะคะ
เสาวรสครับผม
แล้วก็อันนี้
อันนี้เป็นมะขามฮะใช่
มะขาม อันนี้ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ใช่ครับผมวันนี้ไม่ได้เอาสตรอเบอรี่มาฮะ
โหนี่ ไม่มีสตรอเบอรี่ไม่เป็นไรค่ะ
ฮะ
หนูเริ่มจากตัวแบบตัวท็อปเลย
ใช่ครับ
มะม่วงนะคะ
มะม่วงครับ
อาจารย์หนักไหมคะ วางก่อนไหมคะ
อืมก็ได้ครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะชิมเป็นเพื่อนหนูไหมคะ
ก็ได้ <laughs>
<laughs> หรือว่าชิมจนเบื่อแล้ว
เป็นไง แต่รสชาติดีเปล่า
อ๋อ
ได้กลิ่นมะม่วงอะไร
ยังไม่ออกค่ะอาจารย์ <laughs> มหาชนกนะคะ
<laughs> มหาชนก มหาชนกมันกลิ่นจะไม่เหมือนมะม่วงพันธุ์อื่น เป็นกลิ่นเฉพาะมหาชนกไอ้กลิ่นเนี้ยมันจะไม่มีกลิ่นลองดมสิไม่กลิ่น ไม่รู้สึกเลยว่าเป็นมะม่วง
แต่มหาชนกเขาจะมีกลิ่นแบบหวานๆหอมๆ
ใช่ไหมกลิ่นมันอ่อนแต่มหาชนกจะกลิ่นเฉพาะ ใช่มันกลิ่นเฉพาะ
แล้วต้องบอกเลยว่ามันเป็นกัมมี่ที่เหมือนไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลเคลือบ
ถูกต้อง
มันเป็นเนื้อแบบหนึบๆเพียวๆเลยอ่ะ
อืม เหมือนกินมะม่วงอืม
อร่อย มันเหมือนกินมะม่วงมัน
อารมณ์เหมือนกินมะม่วง
เนื้อเขาเยอะ อาจารย์จัดหนักจัดเต็มมาให้นะคะ
ใช่ใช่
อาจารย์จัดหนักจัดเต็มมาให้นะครับ
ใช่ใช่
มันหอม มันเหมือนแบบเรากำลังกินมะม่วงแต่อยู่ในรูปแบบของความหนึบหนับ ใครนะคะที่อยากจะมีโอกาสนะคะทำธุรกิจนะคะหรือว่าทำให้อาชีพเกษตรกรของตัวเองนะคะมีรายได้มากขึ้นก็สามารถที่จะเอาแนวทางที่อาจารย์ได้บอกเล่าเมื่อกี้นะคะไปปรับใช้กันได้หรือถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะขอคำแนะนำนะคะก็สามารถไปได้นะคะที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่ให้คำแนะนำต่างๆนะคะ
ครับยินดีครับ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 
ขอบคุณค่ะ งั้นหนูขอชิมต่อได้ไหมคะ
ได้ครับเอาเลยค่ะ <laughs>
<chuckles>